ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราก็เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วเนาะที่เราเรียนกันในรูปแบบออนไลน์นะคะ เราก็จะมาต่อกันที่เรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ ใช้ใบงานที่สี่ในการดูเอกสารควบคู่นะคะ นักเรียนคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการขยายพันธุ์ใช่ไหมคะของพืชนะคะ นักเรียนคะ พืชเนี่ยเมื่อเขาเกิดกระบวนการงอกโดยเมล็ดนะคะ โดยอาหารที่เขาสะสมไว้ในเมล็ดเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ เมื่ออาหารลดลงเนี่ยใบแท้ของพืชที่โตเต็มที่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะสามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ สังเกตได้ว่าใบของพืชเนี่ยมักจะมีสีเขียวนะคะ เพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือการสร้างอาหารของเขานั่นเองนะคะ นักเรียนดูการที่พืชจะสร้างอาหารต้องใช้อะไรบ้างนะคะ การที่พืชจะสร้างอาหารเองนะคะ เขาต้องใช้หนึ่งเลยที่สำคัญที่พืชต้องการนั่นก็คือน้ำค่ะ น้ำของพืชจะถูกดูดซึมโดยทางรากของพืชนั่นเองนะคะ โดยใช้น้ำจากใต้ดินเนาะ เพราะฉะนั้นรากของพืชเนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการดูดน้ำนะคะ เมื่อรากของพืชดูดน้ำขึ้นไปแล้วนะคะ น้ำก็จะใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และอีกอันนึงที่พืชต้องใช้นั่นก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ที่ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือสร้างอาหารในครั้งนั้นครั้งนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่พืชจะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแสง ซึ่งแสงที่เป็นพลังงานหลักที่พืชใช้นั่นก็คือแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ โดยพืชจะมีสารสีเขียวนะคะ ส่วนมากจะอยู่ในบริเวณใบและก็ลำต้น นั่นก็คือสารคลอโรฟิลล์ ซึ่งคลอโรฟิลล์ตัวนี้เขาทำหน้าที่ในการช่วยดูดจับแสง เมื่อพืชนะคะมีวัตถุดิบครบ มีน้ำ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มีแสงนะคะ พืชก็จะเกิดกระบวนการสร้างอาหารหรือสังเคราะห์ด้วยแสง และให้ผลิตภัณฑ์คือ น้ำตาลนั่นเองค่ะ น้ำตาลของพืชนะคะ คืออาหารที่พืชสร้างขึ้น หากพืชใช้ไม่หมด พืชก็จะเก็บสะสมน้ำตาล แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นในรูปแบบของแป้งนะคะ ที่เราทดสอบแป้งในใบพืช หรือว่าตามส่วนต่างๆของพืชจำได้ไหมเอ่ย ที่เราหยดไอโอดีนลงไปนะคะ สารละลายไอโอดีนนะคะ ถ้าเขาเจอแป้งเขาจะเปลี่ยนจากสีน้ำตาลแดงเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนไหนของพืชที่เราใช้สารละลายไอโอดีนทดสอบแล้วเขาเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินแสดงว่าส่วนนั้นของพืชเราพบแป้งจำได้ไหมคะ และผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะคะ ที่เราได้นอกจากน้ำตาลแล้วนั่นก็คือ แก๊สออกซิเจนนะคะ นักเรียนคะนอกเหนือจากน้ำตาลแล้วก็แก๊สออกซิเจนเนี่ยเคยสังเกตไหม ถ้าในเวลากลางวันพืชเขากำลังสร้างอาหารอยู่ เราไปแอบอยู่ตามต้นไม้ไปหลบอยู่ตามต้นไม้เราจะรู้สึกว่ามันเย็นสดชื่นมานั่นเอง นั่นก็เพราะว่าในขณะที่เขากำลังสร้างอาหารอยู่ตอนกลางวันเนี่ยค่ะ เขาก็จะคายไอน้ำนะคะ ไอน้ำเล็กๆเนี่ยมาใต้ ตรงบริเวณรูปากใบทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราไปแอบอยู่ตามต้นไม้ตอนกลางวันเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเย็นนะคะ นักเรียนคะกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือสร้างอาหารของพืชเนี่ยเป็นกระบวนการที่มีความสัมพันธ์ นอกเหนือจากพืชแล้วก็คือยังมีความสำคัญต่อสัตว์ หรือก็สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆด้วย เพราะว่าพืชเนี่ยถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรผู้ผลิตชั้นต้นในห่วงโซ่อาหารใช่ไหมคะ เพราะว่าสัตว์หลายๆชนิดก็ทานพืชใช่ไหมคะ แล้วก็มีสัตว์อีกชนิดหนึ่งไปทานสัตว์อีกชนิดหนึ่งกินกันต่อมาเป็นทอดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กระบวนการที่พืชเนี่ยสร้างอาหารได้เอง แล้วเขาถือว่าเป็นผู้ผลิตหลักของโลกเนี่ยทำให้พืชเนี่ยมีความสำคัญต่อกระบวนการระบบนิเวศแล้วก็สิ่งมีชีวิตนั่นเอง นักเรียนคะตอบคำถามในใบงาน นักเรียนคิดว่าหากโลกนี้ไม่มีพืชเลย ไม่มีผู้ผลิตชั้นต้นเนี่ยนักเรียนคิดว่าจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างกับใครบ้างนะคะ ก็ตอบคำถามลงในใบงานเนาะแล้วก็เขียนกระบวนการนะคะ สังเคราะห์ด้วยแสงให้เรียบร้อยระบายสีให้สวยงามสำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สี่คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนตั้งใจทำใบงานแล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ